อืม อ้าวหายอ้าว อือหือ อืม อ้าวหายอ้าว ช่วยหน่อยนัก เฮ้ย หนัก หนักมากเลย
โคตรได้ช่อนเลยครับ นี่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  ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
หนักมากเลย
โคตรได้ช่อน
ใหญ่เลย
อ่ะ โชว์กล้องนี้ก็ได้
นี่กล้องนี้ได้ถ่ายไหมเนี่ยถ่ายอยู่ ที่กล้องนี้
เอาใส่เลยใส่ข้อไปเลย คลิปเปอร์คลิป โอ้
โคตรไอช่อน เสียงท้ายเนียนๆเลย ปากจีกแล้ว
ฮะ
ปากจีกแล้ว
โอเค
จีก
อ่ะ
อู้หนัก
ดูกล้องเลย
อืม โคตรไอช่อน <laughs> ใหญ่เลย
น่าจะมีโลนะครับตัวเนี้ย
ซูมกล้องเอานะ
ว่ายแล้ว ว่ายสุดแล้ว
อ้าวเป็นยังไง
หันปากไปด้วย
อืม
น่าจะมีโล
เต็มปากเลย
บอกนะด้วยกดกัดไว้มั่ง
กัดกบยาง เอส ทู ครับเต็มปาก กบยาง เอส ทู สีเขียว
อีมีโลขึ้นตัวเนี้ย
อุ้ยหนัก
นี่นะครับผมหมาย ช่องที่น้องเฟิร์สตีเมื่อกี้ นี่ครับผมยัดเข้าช่องเนี่ยเป็นช่องน้ำไหลเนี่ย โอกาสได้ตัว เต็มร้อยเลยถ้ามีตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวน้องเฟิร์ส ฝากผลงานนะนะด้วย
ฝากผลเรื่องไว้ด้วยนะครับกับกบยาง s สอง by น้านัทโคราชาเยี่ยมมากครับ
อือ สายเป่งๆ